สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่นครศรีธรรมราช
เราอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ เราวันนี้เรามาทำอะไรน้องตุล
วันนี้ค่ะก็จะมาเดินขบวนแห่ พระธาตุ
เขาจะใช้อะไรนะห่มพระธาตุนะ
ใช
ครบร่อบ795 ปี
ใช่
1 ปีมีครั้งเดียวแล้วปีนี้เป็นที่700 ปีที่ 795คือเขาจัดยิ่งใหญ่มากครับเดี๋ยวขบวนนะครับจะผ่านตรงนี้นะ
เก้า ใช่ ใช่แล้วก็จะเดิน
เรามาจากกระบี่ <laughs> เราวนหาที่จอดรถ
ได้นานมาก
แล้วกว่าจะได้ที่จอดรถนะครับแล้วก็เราจอดรถห่างจากวัดประมาณกิโลครึ่งเนาะ แล้วก็ตอนนี้ เราจะรอขบวนนะเดี๋ยวเราขบวนเขาจะให้เราจับผ้าชายผ้านะครับผ้าที่เราจะไปคลุมพระธาตุนะ
ใช่
น้องตุนก็อยู่ตรงนี้รอเดี๋ยวขบวนผ่านตรงนี้นะน้องตุนนะเดี๋ยวเราก็จะจับ
เดี๋ยวเราก็จะจับแล้วก็เดินไปที่วัดค่ะ
<laughs> สู้ไหม
สู้จ้า
กิโลครึ่งโอเค เดี๋ยวพบกันครับ
ซิว ตอนนี้ค่ะขบวนแห่ก็มาถึงถนน ราชดำเนิน
37นะ
ใช่แล้ว
นี่ครับขบวนนะครับขบวนมาถึงแล้วนะครับ เขาจะถือผ้าห่มพระธาตุนะครับตามมาข้างหลังนะยาวมากไปถึงวงเวียนตรงนู้นเลยนะน้องดนที่เราวนรถเมื่อกี้นะหาที่จอดรถนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อท้ายขบวนนะแล้วก็เราจะจับ ผ้า ไปด้วย <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปถึงวัดเลย
เดี๋ยวรอก่อน
โอเค นะเดี๋ยวเราต่อคิวไปนะโอเค see you ตอนนี้ขบวนผ้านะครับเนี่ยครับ
มาแล้ว
มาถึงนะครับคือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนาะใช่ไหม แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะต่อไปเรื่อยๆนะพ่อค้าประชาชน ทั้งหลายจังหวัดนะครับ
เพราะมันคนเยอะมาก
เขาทำประจำวันมาฆบูชาของทุกปีแต่ปีนี้เป็นปีที่795นะเนี่ยครับ
ใช่
อลังการมากเลยครับ
คนเยอะมาก เออไปต่อท้าย
เอานี่เลยไหม
ไปไหม
<laughs> จับได้เลยไหม เอาโน่นโน่นม้วนม้วนไปตุนไปรับเลยไปรับเลย ไปโดตุน รับเลยรับเลยรับเลยนั่นนะ เอาต้นอยู่ไหนต้น <laughs> โอ้เขามีโรงทานนะครับเนี่ยครับน้ำเย็นๆเลยครับ ขอบคุณมากเลย <laughs> นี่ครับเป็นเกียรติมากเลยครับวันนี้ โอ้โหได้ถือผ้าห่ม พระธาตุชุดแรกนะครับชุดแรกนะ ขอบอกเลยนะว่าขบวนเราชุดแรกแล้วก็ขบวนข้าราชการนะครับพ่อค้าประชาชนนะครับ ทุกท่านเลย เนี่ยครับเขามีน้ำแจกด้วยนะครับนี่มีลูกอมด้วยลูกอมก็มี
นะคะหยิบได้เลยค่ะ
<laughs> ครับผมตอนนี้เรามาถึงเนี่ยครับแยก ไม่รู้เขาเรียกแยกอะไรนะครับที่มีหอนาฬิกานี่นะ <laughs> มีหลายขบวนนะครับไม่ใช่มีแต่ขบวนเราเป็นขบวนแรกนะครับ โรงพยาบาล ผ่านหน้าโรงพยาบาล <laughs> คุณหมออะไรก็ทักทายนะครับ <laughs> ด้วยภาระหน้าที่นะครับ คนไข้นะครับ ขอให้ผลบุญครั้งนี้ให้ทุกท่านหายด้วยป่วยด้วยเถิด <laughs> หมวกไว้อะ
ก็นะคะใกล้ถึงวัดแล้ว
นะครับอีกนิดเดียวครับนี่เห็นยอดพระธาตุแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อย ก็เดินมากิโลกว่า
ฮะ <laughs> ร้อนมากครับตอนนี้เวลา 10:09 น.โอ้โห ครับ โอ้ย เติมน้ำกันก่อน <laughs> นี่ครับถึงแล้วนะครับ แต่ขบวนเขาให้เข้าประตูไหนไม่รู้นะครับ นี่ครับ ประชาชนก็แห่ต้อนรับเยอะมากเลยครับร้านค้าก็มี ของเยอะมาก โอ้ยดูคนข้างในเลยครับ ข้างในคนอลังการงานสร้างมาก เป็นไงบ้างคุณตั้ม <laughs>
ฝั่งนั้นช่วยเลยลูกช่วยม้วนได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่เขาม้วนแล้วใช่ไหม อ๋อนี่เขาเริ่มม้วนแล้วนะครับ
จุดตรงนี้นะคะด้านหลัง
แล้วข้างในครับแน่นเลยครับ
เริ่มม้วนผ้าเลยค่ะ เด็กๆเด็กๆครับ
ใช่ตอนนี้เราสามารถแยกได้เลย นี่แหละครับตอนนี้เราก็สามารถสลายได้แล้ว นี่ครับเขาเก็บผ้ากันแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาบริเวณวัดนะครับ คนแออัดมากคนเยอะมากครับ
เวียน
นี่เดี๋ยวเรานี่ผ้าเลย
แบบไปโยกมาไม่ได้ยิน
อันนี้ เอา นี่
เลยครับ
ใส่
น้องมากี่คนครับ
ห้าครับ
5 คน จัดมา ครับผม 5 คนใช่ไหมพี่ ถึงจัด5 คนอีกคนหนึ่ง ถ้าพี่เขียนชื่อพี่ไปด้านนู้นเลย
เดี๋ยวเอาตังค์ให้พี่เขา เดี๋ยว
ได้ครับ น้อง5 คนใช่ไหมครับ
ครับผม ดอกไม้มาด้วยตุน ลงหยิบมา
ได้
ใส่เลยเอาต้นเอา ต้นเอามาแล้วโอเค เอาไป
ครับ
ตอนนี้ก็เราก็ได้ไปซื้อผ้าห่มพระธาตุมานะครับนี่ครับแล้วแต่ศรัทธานะเขาไม่บอกว่ากี่บาทนะแล้วแต่เราศรัทธาเลยแล้วก็ เราก็เอาผ้าเนี้ย วางอยู่บนไหล่แล้วก็เดินนะครับนี่ครับเดินแบบนี้ครับเดิน3รอบแล้วเราก็เอาผ้านี้ไปห่มพระธาตุเล็กข้างใน นะพระธาตุองค์ไหนก็ได้นะพร้อมไหม พร้อมครับเดี๋ยวก่อนคนจะเยอะกว่านี้ตอนนี้คนหลั่งไหลมาเยอะมากเลยโอเคพร้อมแล้วไป
เพื่อศาสนา เป็นไปตามความนิยม
ครับ ตอนนี้เราก็เริ่ม แล้วครับ
ตามปกติให้ ขึ้นไปทำบุญได้
เริ่มเดินแล้วนะครับรอบแรกครับ
จากพระราชทานไป ในวันเดียว เดี๋ยวไปที่จะถึงข้างหน้านะครับเดือน วิสาขบูชาวันเดือน 6มากับมาฆบูชาวันเพ็ญเดือน8
เดินไปอยู่นี่นะ รับน้ำมนต์ก่อน มาได้หมดเลย รับน้ำมนต์รับน้ำมนต์
ทั้งหลายก็คงจะได้มาร่วม
ใครน้ำมนต์แล้วช่วยแจกวัดด้วยครับช่วยใคร
กิจกรรม ในการประกอบ ที่เรียกว่าระบำมหคทานวันทา พระธาตุในวันนี้นะครับ ส่วนกระบวนการไล่รำเป็นการผสมผสานท่า รำนาฏศิลป์ไทย และท่ารำโนรา แล้วก็จะไล่รำไปตามเพลงถี่ช่วง ช่วงนั้นก็คือจากพระ สวรรค์พระธาตุ ทางจีวรและรับเสน่ห์
นี่ค่ะก็เดินรอบเสร็จแล้วก็จะเอาไป
เจ้าวาดวัดพระมหาธาตุ
กี่รอบเดิน3รอบ
พุทโธธรรมังอรังพุทโธสังฆังอรัง
<laughs> ใช่ไหม 3รอบแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปห่มพระธาตุข้างในกันโอเค
อหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิ
see you ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ห่มพระธาตุแล้ว นะ เอาวางก่อนหนึ่ง
อธิษฐานก่อน
วางที่ฐาน สาธุ
ค่ะวาง
ขอให้กิจการเจริญคุณตั้มเจริญก้าวหน้าครับ ขอให้คุณตาหายไวๆด้วย
เยอะมาก
เดี๋ยวเราปิด
เออ
ตั้มดึงมา
มาสูงๆเลย
ไป
มา
เอา โอเค น้องต้น ถือว่าวันนี้เราทำครบนะ
ใช่
ตั้งแต่เราไปเดินขบวนแห่ผ้าห่มธาตุนะมาจากนู้นนะ แล้วก็ ไอ เราก็มา ห่มผ้าด้วย
ใช่ให้กับเจดีย์เล็ก
นะ ก็ตอนนี้เรา ครบทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
<laughs> ถือว่าสำเร็จด้วยดีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ EP นี้เราพอกันแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเรา
ใช่
เดี๋ยวไปหาน้ำกินมันร้อนนะ
ใช่คนเยอะก็คนเยอะมาก
ร้อนๆแบบนี้คิดถึงอะไรนี่เราเดินแบบนี้
น้ำผลไม้ปั่นเลย
น้ำปั่นคุณตั้มเลยนะครับขอบคุณด้วยขอบคุณสปอนเซอร์เราหน่อย
ขอบคุณน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มนะคะ ให้ไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะอร่อยมาก
อร่อยทุกน้ำ
ขายเพิ่มก็มี
ครับผม EP นี้เราก็
จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ
อันนี้จะเอาบุญไปฝากทุกคนเลยครับผมเซล
ใช่ พร้อม
ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้าครัว ช่องตุลย์พาทั่ว คอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากมาย ขอเชิญหญิง ชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิง ชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว ขอเชิญหญิง ชายกดติดตามช่องตุลย์พาทั่ว